ชาวลัคนาราศีตุลประจำเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ดาวในเดือนนี้อยู่ในมุมที่ดีครับ สบายใจได้ในเดือนนี้ ด้านจิตใจของตัวเองนะครับ ยังมีความไม่มั่นใจในตัวเองอยู่นะ ความจริงอ่ะเดือนนี้ทั้งเดือนเนี่ย ถ้าเรากลับรื้อฟื้นความมั่นใจกลับมาได้จะดีมากๆนะครับ เพราะว่าจะทำให้มุ่งมั่นหาเงินได้อย่างแน่วแน่ ขนขวายไม่หยุดนิ่ง เจรจาต่อรองเรื่องผลประโยชน์ก็จะสำเร็จดี เอาความมั่นใจกลับคืนมาสำหรับเดือนนี้นะครับ ในเรื่องของการงาน การเจรจาต่อรองดีลธุรกิจมีเกณฑ์ประสบความสำเร็จดีมาก การค้าการขายต่างถิ่นต่างแดนดีนะครับ คนว่างงานให้กลับมามั่นใจความสามารถของตัวเอง แล้วลงมือทำ ลงมือค้าขาย ลงมือสมัครงาน อยู่ที่ตัวเราอย่างเดียวแล้วครับ ปัญหาอย่างอื่นไม่มีแล้วนะ เก็บความมั่นใจแล้วมาใช้นะครับ ในเรื่องของการเงิน การเงินมีรายรับและรายจ่ายที่เพียงพอสบายใจได้ครับ ตั้งแต่เดือนที่ผ่านมาแล้วแหละ ดาวการเงินยังเดินดีอยู่ หมุนทันไม่มีปัญหาครับ ในเรื่องของคู่ครองความรัก ไม่มีปัญหาอะไรให้หนักใจ คนโสดจะมีเกณฑ์ เพื่อนพี่น้องแนะนำให้รู้จักกันได้นะครับ ก็ลองศึกษาดูใจกันดูครับ ในเรื่องของสุขภาพ ก็จะเป็นสุขภาพเกี่ยวกับเอ่อคล้ายๆว่าออฟฟิศซินโดรมหรือนั่งบ่อยๆทำกิจกรรมทำงานท่าเดิมๆบ่อยๆ ก็ให้ลุกขึ้นขยับกระจับกระเฉงให้มากขึ้นนะครับ ดังนั้นถ้าเกิดใครที่รู้ว่าปวดเมื่อยตรงบ่าไหล่เอวเนี่ยจะเป็นลักษณะของออฟฟิศซินโดรมเนี่ยก็ขยับขยายนะครับ เดินหรือว่าบริหารร่างกายบ่อยๆนะครับ ก็จะดีขึ้นเองครับ สรุปลัคนาราศีตุลในเดือนนี้นะครับ ดาวยังอยู่มุมที่ดีสบายใจได้ครับ เอาความมั่นใจกลับมาแค่นั้นเองครับสำหรับเดือนธันวาคม ฝากเอาไว้ครับสำหรับชาวลัคนาราศีตุลครับ